ฝันดีเลย
พ่อจ้อยเว้าสู่ฟังจั่งซี้ล่ะ
เอาตัวเดียวเลย
ตัวเดียวครับ
โอ้
ส่วนนั้นก็เป็นตัวรองตัวนั้น แล้วก็บ่กลับพร้อมครับ
อืม
แล้วก็บ่กลับพร้อม เพราะว่าเสียสร้างตัวนั้น
โอ้
สร้างตัวนั้นมันแปลก
ครับ
ช้างมาบอกเลข
อืม
ในฝันเนาะ
แม่นครับ เพราะว่าหนึ่งงวดที่มันออกที่พ่อจ้อยได้หลายๆนั่นก็พ่อจ้อยได้ขี้ข้อครับ สร้างตัวนี้ สร้างเป็นสร้างป่าครับเพราะมันสร้างบ้าน
อืม ช้างป่า
งวดนี้ก็จังถ้าเบิ่งว่าผู้เฒ่าขี่สักยันต์สิแม่นหรือบ่แม่นครับ
อื้อฮือ
อืม
ผู้เฒ่าขี่จักรยานมาหาเลยรอบนี้
แม่น
เสิบ่แม่นยายผู้เก่าหั้นบ่
บ่ครับ
ผู้ใหม่แม่นบ่คะนี่
คนรู้จักกันอยู่ในบ้านนี่ล่ะ
โอ
แต่อายุเพิ่นหลายแล้วเจ็ดสิบกว่าแล้ว
้ ค่ะ
ครับ ในฝันนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
พ่อจ่อยเลยบ่บอก เพราะว่าฝันเกี่ยวเพิ่น
อืม มันสิแม่นบ่แม่นก็จั่งถ้าเบิ่งครับถ้าเบิ่งว่าว่ามันสิว่ามันสิฝันใหม่บ่
อืม ครับผม
ค่ะ
อืม แต่พ่อจ้อยคิดว่าเลขถูกแล้ว
คือฝัน ฝันล่าสุดเมื่อคืนเดะนี่
อา
พ่อจ้อยว่าเลขถูกแล้วอยู่ใน
เห็นเป็นหนี้เขาแต่งวดก่อนนี่
อืม
โอ๊ย เข้าใจ
ถ้าเกิดว่า FC อยากโทรถามส่วนตัวก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ได้ครับได้
โทรหาพ่อจ่อยได้
แม่น
อืม
นะครับ
มื้อเลขออกจั่งซี้บ่ ได้บ่พ่อจ่อยได้เนาะ
ได้ครับ มือเลขออกกันละแฮ่งแฮ่งแฮ่งคมคัก
แฮ่งแม่นบ่พ่อ
แฮ่งคมอืม
แฮ่งแม่นครับ โว้ซะมันแล้วโลด
ตัดสินพ่อ
อืม
ถามพ่อจ้อยว่าพ่อจ้อยซื้อตัวใดหลายวางสิโลด
ใจได้ โอ
อืม
้
อ๋อ ต้องถามแบบนี้ใช่ไหมพ่อ?
อืม
แม่นมันค่อยสิสิได้ถืกนำกัน
อืม
มันค่อยสิได้เฮนำกันครับ
อืม
อืม
ถามตัวซื้อหลาย
ถามตัวใดซื้อหลายตัวหนักหลายตัวใดหนักวางสิโลด
อย่าว่าเอาตัวเดียว อย่าว่าว่าติ
อืม
ต้องถามว่าตัวไหนซื้อเยอะ พ่อจ่อยก็จะบอกไม่กัก
เพราะว่าพ่อจ้อยนี่เป็นคนตรงครับพ่อจ้อยบ่ย้านผู้ใดรวยครับผู้ใดรวยรวยรวยไปครับ
อันนี้มันเบอร์พ่อ พ่อจ่อยแม่นบ่นี่
อืม
เบอร์พ่อจ่อยแม่นบ่
อืม
สิได้โทรมา
ก็คือว่าไม่ ไม่อยากถูกก็ถูกเนาะพ่อเนาะ
บ่อยากถือก็ถือนี่ล่ะคนสร้างแนวนี่ล่ะ
อืม
กับคนสร้างว่าถือเลขหลายๆถือคู่งวดนี่ล่ะ
เออ
มันเอาเงินไปไว้ไสนี่ล่ะจักเว้าใจได้จังไดคนก็ได้ว่าเอาเงินไปไว้ไส
เออ
พ่อเอาไว้ไส
เอาไว้ไสพ่อ เอา ตอบเพิ่นแหน่
ถมไว้น้ำรอหมู่นี่ล่ะเต็มเบิดแล้วรอคุณสร้าง
เอาถมดินไว้ติพ่อ
ถมดินไว้น้ำโพนน้ำบังไม้ไผ่น้ำหยัง
เออ เออ
เออ
อืม
อืม
โอ้
โอ้ เจ้ามือว่าให้เลยติ
อืม
เจ้ามือไม่ขายให้เลยบ่พ่อ ได้ยิน
โอ
ขายอยู่แต่ว่าเขามี
มาว่าเนี่ย
้
กำหนดครับ
โอ้
อย่าซื้อหลายว่าติ
มีกำหนดกันสี่ร้อยจังซี้
อืม
ขอจักร้อยได้บ่จังซี้
อืม
เอาอย่าเอาอย่าเอาหลายปานนั้น เอาไว้ใช้ผู้อื่นนำแหน่นี่แหละ
อืม อืม
อืม
ก็เจ้ามือละเอา
ถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็นเลขพ่อจ่อยแล้ว มัน มันจะดังเลยใช่ไหมครับแถวนี้?
ดัง ดังก็จนบ่ขายพู้นละ
โอ้
งวดว่าหันก็ขายให้แล้วเก็บคิงหนักอยู่
เจ้ามือเปล่า
เจ้ามือน่ะ
อ่า
โอ้ งวดนี้เขาสิขายบ่ล่ะพ่อ
จักเว้าเล่นซื่อๆดอก
อืม
ขายโลดขายมันได้เงินหลายๆ
อืม
บ่เฮากับเขาเห็นตัว
บ่ไผ
สองอย่างเห็นตัว
จักไผเป็นไผ
บ่ไผก็ไผเนาะ
บ่ไผกับไผเห็นตัวขาสีปังดังไหม
ว่าติ อืม
พ่อจ้อยก็เคยขาสีมาทีหนึงแล้วไหม
เออ
ซื้อ50,000เลขหกตัวมีพอตัวไหม
ติ
ตัวเดียวคู่เดียวไหม
อืม
ยามถูกบ่ถูกก็มี
ยามซื้อบ่ถือก็ห้วยเฮียนี่ว่ามันเม็ดก็โคตรแล้วเว้ย
ก็คือว่า
จักความดันจักเบาหวานแล้วเว้ย
ตั้ง
ขึ้นมา
ปี ปี 67 นี่
บ่ได้นอนบ่หลับ
เออกินบ่ได้นอนบ่หลับแล้ว
ปี 67 นี่ยังไม่หลุดเลยใช่ไหมครับพ่อ?
ซื้อได้จังไดบัดนี้ บ่ทันผิดจักเที่ย
โอ
โอ้้
แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะตีเป็นไหม ถูกเข้าไหม
แม่น แม่นลางเที่ยก็ตีเปาะโลดลางเที่ยก็คันมันมาของเก่านี่ถูกแน่นอน
เออ
ก็คือสร้างว่าหั่นล่ะ คือสร้างว่าหั่นล่ะ
อืม
อืม
คือสร้างว่าหั่นล่ะ
อืม
ช้างมาหาตีง่ายเดะเนาะพ่อ
อืม
คันช้างเนาะ
อิหยัง
ก่อนเลขออกเหรอพ่อ
เอามันใกล้ถูกแล้วเด้ฮะ
อิหยังสิถ่ายคลิปอยู่
ช้างตัวนี้มาก่อนเลขออกเปล่าครับ ที่มานี่?
แม่นครับก่อนเลขออก
อืม
เอากูอยู่ถ่ายคลิปอยู่พู้น
สองมื้อ
โอ้
อิหยังหาอิหยังหาเขียนยา
ก่อนเลขออกนะครับ
สองมื้อฟัน
เออ
759 เหรอพ่อ?
มื้อ มื้อที่ คือมื้ออื่นเลขสิออกนี่เฮฮามามื้อนี้ล่ะ
ครับ
อืม
อืมมาออกคลิป
อ
โอ้มาโค้งสุดท้าย
ื
โค้ง
ม
เลย
โค้งสุดท้ายเลย
สุดท้ายเลยแหม
แค้น ๆ เลย
กะซั่นก็บ่รู้จักเลย
คันบ่มีไผถูกเลยว่าติ
แม่น
อ๋อ
พ่อจ้อยก็ปล่อยให้แต่ FC ปล่อยไปก็ปล่อยไปหลายอีหลีงวด
ค่ะ
ครับ
หนึ่งหั่นเลขตัวเดียวหางเดียวฟ้าวไปหาซื้อเด้อผู้ลางคนก็โทรมา โทรมาว่าซื้อบ่ได้เลขตัวนี้มันอันมันเต็มจังซี่ล่ะ
ครับ
79ก็เต็ม59ก็เต็ม
อืม
ก็บอกว่าบ่ต้องกลับ ซื้อแบบนี้เลยบ่ต้องกลับ มันเสียเงินหลาย
อืม
อืม
เออถือก็ถือนำกันบ่ถือก็บ่ถือพ่อจ้อยก็บอกจังซั่น
ครับ
ก็เลขออกมาก็นึกบ่นึกบ่ฝันบ่บ่นึกบ่ฝันว่าเลขสิออกตัวนี้ ออกตัวหนักเลยไหม
ตัววงกลมเลย
อืม
อาตัววงกลมตัวหนักเลยจังซี้ล่ะ
59
อาบ่บ่คิดบ่คิดว่าเลขสิออกตัวนี้แต่พอจ้อยว่าคิดว่าเลขงวดนี้ระวัง90
อืม ครับ
หือ
90
อ่า
90 เลขใหญ่แม่นบ่พ่อ
คันมันโดดมันสิเป็น91
อื
อืม
อืม
ม
ก็จั่งเถอะเบิ่งครับจะจั่งเถอะเบิ่ง
มักคักเลยใช่ไหมพ่อตัวนี้?
โอ้ยมักคักอีหลีมักคักเลขตัวนี้มักคัก
90 เนี่ยเนาะ
อืม มักคักอีหลีเพราะว่าก็จั่งเถอะเบิ่งว่า คือพ่อจ้อยว่าล่ะอย่าซื้อหลายครับคันผู้บ่เคยถูกจักเที่ยนี่ฟ้าวมาหาพ่อจ้อยครับ
อืม
พ่อจ่อยเด้
มันมีของบ่ดีอยู่เรือนอยู่ซานเราอยู่ในที่เราครับ ให้ฟ้าวมาครับ
อ๋อ อยู่กับแม่
ฟ้าวมาพ่อจ้อยสิบอกว่าอันใดเป็นอันใดอันใดอันใดครับ
โอ้ ครับผม
ผู้ใดมาหาพ่อจ้อยนี่ถูกเลขเบิดทุกคนถูกผู้ใดมางวดนี้ถูกงวดนี้ครับ
แจก แจก เบอร์โทรนำแหน่พ่อบัดนี้
อ้าว
อืม
แต่นี่มาคือบ่
FC โทรได้
ถูกล่ะ
อา
อื ม
พ่อจ่อย
เจ้าบ่ซื้อนำเลาเนาะ
ผู้ใดมาถืกเบิดซุคนครับ
เอาก็มาอยู่คือบ่ได้
บ่เคยถูกก็ถูก
อืม
สันวดบ่หั่น
เพิ่นมาโค้งสุดท้ายบ่
บ่มาโค้งสุดท้ายเนาะอือ
อืม
อืม บ่เคยถูกก็ถูกแม่นบ่พ่อ
อันนี้โทรได้เนาะค่ะ
แม่น อันนี้โทรนำพ่อจ้อยได้ครับ
ค่ะ เบอร์โทร
ใกล้มือเลขออกเท่าใดแฮ่งคมครับ
โทรมาเอาก็ได้เนาะ มื้อเลขออกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือต่องวดไว้ก่อน เดี๋ยวสิมาย้ำอีกเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ให้มันได้สิหลายหลายมื้อแหน่ก็เผื่อฝันอีกเนาะค่ะ เผื่อเพิ่นมาย้ำ ย่าผู้เก่าบ่มาบ่ ย่าเอาปลามาให้
จักจักไปจั่งใดมาจั่งใด
ผู้นั้นก็ให้แม่นเดะ จักงวดก็พ่อเพิ่นให้ผู้นั้นน่ะ
โอ้ได้หลายหลายงวดอยู่เหยียบเหยียบพ่อเหยียบพ่อปีเนาะ
สูงสุด สิบงวด สิบสองบ่ฮึ อื
เพิ่นมาให้
ม
ยายปากดำน่ะบ่พ่อ
เออยายปากดำ
แต่ปากดำเลาให้คักเดะ
โอ้
แคปไว้เด้อจ้ะ FC ค่ะ สองเก้าศูนย์เนาะ บ่ปีนหัวเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ แม่นบ่ปิ่นดอก
สองศูนย์เก้าศูนย์เก้าสอง
หกมันเมียแล้วอาจมันสิบ่มา
โอ้
มันมาดูเลย
ค่ะ เด็กโคกมาดู
เออตัวเน้นพ่อเก้าหนึ่งเก้าศูนย์
แม่น
จ้า
เด็กโคกมาดู
คันมันหนีจากนั้นมันสิเป็นเก้าสองกับศูนย์สองกับสองฉันมีสองล้อ
อา
ผู้เฒ่าวันนี้
ผู้เฒ่าก็เป็นเก้า
อืม
คักๆเลยอือ
สองล้อก็สองล้อ
ครับ
อ๋อ
มันม่นๆมันก็เป็นศูนย์
โอ
โอ
จ้า
้ โอ้
้
พ่อตีง่ายเนาะ
ตีง่ายนะพ่อเนาะ
เอ้าก็ตีง่ายแล้วกันเลข
มันก็แม่นแม่นอยู่เดะเนาะ ง่ายกว่าซุเที่ยวเนาะ
กันเลขมันสิถูกมันเป็นจั่งซี้
เออ
กันเลขมันสิถูกมันเป็นจั่งซี้
โอ
จ้า
อืม
้
บ่ย้านหยังย้านแต่มันออกเลขเล่าก่อน
อืมมื้อนี้พ่อแถมลาวให้พร้อม
เออ
22 บ่พ่อ
สองสอง
ถ้าเกิด
คันสองสองบ่ออกเลขเล่า
อา
ฟาดหยุมมาเลย
อืม
จ้า
อืม
เขาบอกว่าให้ซื้อล่างอย่างเดียวพร้อม
เขาบอกมื้อใดพ่อ
มื้อคืนนี้
เมื่อคืนนี้
อ๋อ
มันสิคือเห็นหั่งหนูบ่เท่านั้น
งวดก่อนเห็นหาง
อืม
งวดก่อน
หนู
เห็นทางหนู
เห็นหั่งหนูไป คือหั่งหนูลูกหนูกองโจโกอยู่
อื
ออกหนึ่งหนึ่งซ้ำ
ออกสิบเอ็ดออก
ม
จ้า
โอ้อ้าว
เลขเล่า
หนูมันเป็นหนึ่งหนึ่งบ่พ่อ
แมน
ฝันเห็นหนู
หนูเป็นหนึ่งเออแม่น
ฝันเห็นหนู
มันเห็นลูกหนูแต่ว่าแมนบ่มีมีแต่ลูกมัน
อืม
ครับ
งวดนี้เขามาซิมใส่หู ผู้มักเลขเล่าเอาไปจัดการมัน
อืม
เออเอาไปจัดการมัน
เขา เขามาซิมใส่หูเลยเหรอพ่อ?
จ้า
เพราะว่ามันมันรุ่นมันรุ่นเหล็กไงครับ
ครับ
อาจมันสิเป็นไปได้ก็ช่างเถอะเบิ่งกับมันออกสองสองนี่มันคิวโพดครับ
อืม
ตัวเดียวหางเดียว
โอ้ปั้นแ
แค
ฟาด้มัน
นๆ
คนๆ
ฟาดมันรถก็จังเถอะเถอะเบิ่งว่ามันสิแมนหรือบ่แมนนั่นล่ะพ่อจ้อยก็บ่ฮู้จักคือกันก็จังเถอะเบิ่งครับ เลขไงนี่พ่อจ้อยมั่นใจคันบ่ฝันอีกนี่
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ก็คือฝังตัวนี้ จนเลขออกครับ
อืมบ่เปลี่ยนแม่นบ่ค่ะบัดนี้
บ่เปลี่ยนบ่มีเปลี่ยนครับ
อื ม
จังถ้าเบิ่งว่า
ครับ
โทรมาได้เนาะค่ะเนาะตามเบอร์โทร
แมนครับโทรมา โทรมาได้ครับ
เดี๋ยวก็สิมาตามให้เรื่อยๆอยู่ดอก เพราะว่าวีกนี้บ่ได้ไปไส FC
ผู้ใดก็ถามว่าโอปอไปเฮ็ดหยังน้อ?